ครับข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ จากข้อที่ผ่านมานะครับ ถ้าโวลต์มิเตอร์กระแสไฟฟ้าสลับ ต่อคร่อมหลอดไฟอ่านความต่างศักย์หนึ่งร้อยโวลต์ จงหานะครับความต่างศักย์ที่มากที่สุดนะครับ วี เอ็ม นะครับ ตรงนี้ก็คือที่ตกคร่อมนะครับ ตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ ที่ตกคร่อมนะครับ หลอดไฟในหน่วยโวลต์นะครับ เราก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับ สิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ อันแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือความต่างศักย์ที่เขาอ่านได้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับเขาให้หาความต่างศักย์สูงสุดนะครับ หรือ วี เอ็ม นะครับ ให้หา วี เอ็ม นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ หรือ วี แม็กซ์ ของเรานะครับ เราก็จะหาจากสูตรนะครับ ก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ วี แม็กซ์ นะครับ วี เอ็ม ส่วนด้วยรากที่สองของสองนะครับ ทีนี้เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็จะย้ายรากที่สองไปคูณกับ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เราก็จะได้เป็น วี เอ็ม นะครับ เท่ากับ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ คูณอยู่กับรากที่สองของสองนะครับ เราก็จะได้ วี เอ็ม นะครับ เท่ากับ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยนะครับ คูณอยู่กับรากที่สองของสองนะครับ หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ ความต่างศักย์มากที่สุดนะครับ ที่ตกคร่อมหลอดไฟนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณกับรากที่สองของสองนะครับ โวลต์นะครับ ตรงนี้ตอบข้อที่ สี่ ครับ